ผู้สร้างสิ่งต่างๆให้ประจักษ์ ผู้วางหลักรากฐานให้เข้มแข็ง ผู้ที่เป็นทุกหน้าที่ทุกหยาดแรง ผู้แข็งแกร่งผู้นำคนสู่หนทาง รองศาสตราจารย์ ดร.นงนิตย์ ธีระวัฒนสุข ท่านสำเร็จการศึกษาเภสัชศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง และวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาเภสัชวิทยา จากมหาวิทยาลัยมหิดล และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกจากอินเดียนายูนิเวอร์ซิตี้สหรัฐอเมริกา โดยผลการเรียนดีเด่นจนได้รับรางวัล Chancellor Scholar Recognition Award ในปี 2541 ท่านเริ่มรับราชการเป็นเภสัชกรตั้งแต่ปี 2525 ณ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ก่อนจะย้ายมาเป็นกำลังสำคัญในการบุกเบิกและจัดตั้งคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีในปี 2534 ท่านเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานจนได้รับแต่งตั้งเป็นคณบดีคณะเภสัชศาสตร์ 2 วาระติดต่อกันในปี 2547 ถึง 2553 และก้าวสู่ตำแหน่งสูงสุดโดยการได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี 2 วาระติดต่อกันอีกครั้ง ตั้งแต่ปี 2553 ถึง 2562 ท่านเป็นผู้สร้างคุณประโยชน์ต่อราชการและประเทศชาติตลอดระยะเวลาการรับราชการกว่า 35 ปี ท่านได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์สายสะพายขั้นหนึ่งชั้นสูงสุด และรางวัลเกียรติยศมากมายข้าราชการพลเรือนดีเด่น และรางวัลเพชรเภสัชมหิดล ตลอดระยะเวลาการบริหารงานท่านได้สร้างคุณูปการที่สำคัญดังนี้ พัฒนาส่งเสริมและยกระดับคุณภาพการศึกษาในยุคดิจิทัล ด้านการพัฒนาองค์กรท่านริเริ่มนำเกณฑ์คุณภาพการศึกษา เพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศ มาใช้พัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ และสร้างผลงานเชิงประจักษ์ในการยกระดับมหาวิทยาลัยสู่สากล ในด้านการสร้างเครือข่ายกับสถาบันอุดมศึกษา และองค์กรระหว่างประเทศ ท่านได้ขยายเครือข่ายทางวิชาการและวัฒนธรรม ตลอดจนสถาบันอุดมศึกษาและเครือข่ายท้องถิ่นอย่างเป็นรูปธรรม จนมหาวิทยาลัยได้รับเกียรติต้อนรับคณะทูตานุทูตจากนานาประเทศ และเป็นศูนย์กลางการจัดประชุมวิชาการระดับชาติอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัย กันกราวเกม และต้อนรับนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี ในการประชุมครม.สัญจรปี 2561 ท่านได้วางระบบการบริหารภายใต้หลักธรรมาภิบาล ยึดหลักนิติธรรม ความโปร่งใส และประโยชน์สาธารณะ ปรับปรุงระเบียบ และข้อบังคับให้ทันสมัย นำพามหาวิทยาลัยกลับสู่ความเข้มแข็ง และได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ITA ในระดับสูงมากติดต่อกันถึง 3 ปี ท่านได้แก้ไขปัญหาวิกฤตทางการเงินและภาระหนี้สินของมหาวิทยาลัย นอกจากนี้ท่านยังจัดการปัญหาโครงการก่อสร้างหอพักนักศึกษาที่ยืดเยื้อ จนสามารถประหยัดเงินรายได้ของมหาวิทยาลัยได้กว่า100 ล้านบาท ก่อนเกษียณอายุราชการ ท่านเป็นผู้เตรียมความพร้อม และจะทำร่างกฎหมาย เพื่อขับเคลื่อนไปสู่มหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ ซึ่งถูกสานต่อจนสำเร็จในระยะเวลาต่อมา จากผลงานการกู้วิกฤตสร้างความเชื่อมั่นและการวางรากฐานความเจริญรุ่งเรืองให้แก่องค์กร สภามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ในการประชุมครั้งที่ 10 ปี 2568 เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม จึงมีมติเอกฉันท์อนุมัติรางวัลรัตโนบลแด่รองศาสตราจารย์ ดร.นงนิตย์ ธีระวัฒนสุข เพื่อประกาศเกียรติคุณให้เป็นแบบอย่างแก่อนุชนสืบไป